สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาดูเลขเด่นล่างจากหวยซองทั้ง สิบสอง ซองกันนะครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ แล้วเดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปทางแอดมินจะนำเลขทั้ง สิบสอง ซองมาจับชนกันนะครับ ว่าจะได้เลขเด่นสุดเป็นเลขอะไรนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ตัวเลขที่ได้มาจากการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ ไม่มีการทราบล่วงหน้าว่าผลรางวัลจะออกเลขอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณครับ ถ้ารูปภาพจากหวยซองภาพไหนตัวเลขมันเล็กเกินไปนะครับ มองเห็นไม่ชัดนะครับ ให้เพื่อนๆใช้นิ้วสองนิ้วจิ้มที่หน้าจอแล้วขยายภาพดูเอานะครับ สำหรับภาพแรกนะครับ จะเป็นหวยซองปักหลักสิบล่างนะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขห้า แล้วก็เลขแปดนะครับ ผลออก สามหนึ่ง นะครับ ก็เข้าที่เลขหนึ่งนะครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขหนึ่ง เลขสี่ เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปดนะครับ ผลออก แปดเก้า นะครับ ก็เข้าที่เลขแปดนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสอง เลขสาม เลขห้า แล้วก็เลขเจ็ดนะครับ ผลออก สองหนึ่ง นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลขสองนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่จะถึงนี้ หวยซองปักหลักสิบล่าง ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขหนึ่ง เลขสี่ เลขหก แล้วก็เลขแปดนะครับ เราก็มาตามลุ้นกันนะครับ ว่าหวยซองซองนี้จะทำสถิติเดินดีต่อไปได้ไหมนะครับ ภาพต่อมานะครับจะเป็นหวยซองสังเวียนล่างนะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขหนึ่งกับเลขแปดนะครับ ผลออก สามหนึ่ง นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลขหนึ่งนะครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสี่กับเลขเก้านะครับ ผลออก แปดเก้า นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลขเก้านะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสามกับเลขหกนะครับ ผลออก สองหนึ่ง นะครับ งวดนี้ก็หลุดไปนะครับ ไม่เข้านะครับ สำหรับในงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ หวยซองสังเวียนล่าง ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสี่กับเลขเก้านะครับ เราก็มาตามลุ้นกันนะครับ ว่าหวยซองซองนี้จะกลับมาทำสถิติเดินดีในรอบใหม่ได้ไหมนะครับ ภาพต่อมานะครับจะเป็นหวยซองเจ๋งล่างนะครับสำหรับซองนี้จะให้เลขเด่นล่างสองตัวจะมาหนึ่งตัวนะครับเรามาดูสถิติย้อนหลังกันนะครับในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสามกับเลขหกนะครับผลออกสามหนึ่งนะครับก็เข้าเลขเด่นที่เลขสามนะครับในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมให้เลขเด่นล่างเป็นเลขหนึ่งกับเลขแปดนะครับ ผลออกแปดเก้านะครับก็เข้าเลขเด่นที่เลขแปดนะครับในงวดที่แล้วนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสองกับเลขเจ็ดนะครับ ผลออกสองหนึ่งนะครับก็เข้าเลขเด่นที่เลขสองนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ หวยซองเจ๋งล่างให้เลขเด่นล่างเป็นเลขห้ากับเลขแปดนะครับเราก็มาตามดูกันนะครับว่าเลขห้ากับเลขแปดจะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหมนะครับ ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองมงคลใต้นะครับถ้าเพื่อนๆมองเห็นตัวเลขไม่ชัดนะครับให้เพื่อนๆใช้นิ้วสองนิ้วจิ้มที่หน้าจอแล้วขยายภาพดูเอาได้นะครับ สำหรับซองนี้สถิติเดินดีนะครับถูกมาแล้วสิบสามงวดติดต่อกันยังไม่หลุดนะครับเรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสามเลขหกเลขศูนย์แล้วก็เลขเจ็ดนะครับผลออกสามหนึ่งนะครับก็เข้าเลขเด่นที่เลขสามนะครับในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสี่เลขแปดเลขเจ็ดแล้วก็เลขศูนย์นะครับผลออกแปดเก้านะครับก็เข้าเลขเด่นที่เลขแปดนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมให้เลขเด่นล่างเป็นเลขหกเลขเก้าเลขหนึ่งแล้วก็เลขห้านะครับผลออกสองหนึ่งนะครับก็เข้าเลขเด่นที่เลขหนึ่งนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้หวยซองมงคลใต้ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขศูนย์เลขสามเลขสี่แล้วก็เลขแปดนะครับเราก็มาตามลุ้นกันนะครับว่าหวยซองซองนี้จะทำสถิติเดินดีติดต่อกันได้ไหมนะครับ ภาพต่อมานะครับจะเป็นหวยซองดาวเด่นนะครับเรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนให้เลขเด่นล่างเป็นเลขหนึ่งเลขแปดเลขสี่แล้วก็เลขห้านะครับผลออกสามหนึ่งนะครับก็เข้าเลขเด่นที่เลขหนึ่งในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสองเลขหกเลขสามแล้วก็เลขเก้านะครับ ผลออกแปดเก้านะครับก็เข้าเลขเด่นที่เลขเก้านะครับในงวดที่แล้วนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสามเลขเก้าเลขศูนย์แล้วก็เลขหกนะครับ ผลออกสองหนึ่งนะครับงวดนี้ก็หลุดไปนะครับไม่ผ่านนะครับสำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับหวยซองดาวเด่นให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสองเลขแปดเลขสามแล้วก็เลขห้านะครับ เราก็มาตามลุ้นกันต่อนะครับว่าหวยซองซองนี้จะกลับมาทำสถิติเดินดีในรอบใหม่ได้ไหมนะครับ ภาพต่อมานะครับจะเป็นหวยซองมหาเทพล่างนะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสอง เลขสาม แล้วก็เลขศูนย์นะครับ ผลออก สาม หนึ่ง นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลขสามนะครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขเจ็ด เลขแปด แล้วก็เลขหนึ่งนะครับ ผลออก แปด เก้า นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลขแปดนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขห้า เลขสาม แล้วก็เลขเก้านะครับ ผลออก สอง หนึ่ง นะครับ งวดนี้ก็หลุดไปนะครับ ไม่ผ่านนะครับ สำหรับในงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ หวยซองมหาเทพล่าง ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขหก เลขสอง แล้วก็เลขศูนย์นะครับ เราก็มาตามลุ้นกันต่อนะครับ ว่าหวยซองซองนี้จะกลับมาทำสถิติเดินดีในรอบใหม่ได้ไหมนะครับ ภาพต่อมานะครับจะเป็นหวยซองรวยทรัพย์ล่างนะครับสำหรับซองนี้จะให้เลขเด่นสามตัวนะครับ จะมาหนึ่งตัวนะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขหนึ่ง เลขเก้า แล้วก็เลขแปดนะครับ ผลออก สาม หนึ่ง นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลขหนึ่งนะครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสอง เลขสี่ แล้วก็เลขหกนะครับ ผลออก แปด เก้า นะครับงวดนี้ก็หลุดไปนะครับ ไม่ผ่านนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขหนึ่ง เลขศูนย์ แล้วก็เลขห้านะครับ ผลออก สอง หนึ่ง นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลขหนึ่งนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่จะถึงนี้ หวยซองรวยทรัพย์ล่าง ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสาม เลขเก้า แล้วก็เลขแปดนะครับ เราก็มาตามลุ้นกันต่อนะครับ ว่าเลขสาม เลขเก้า แล้วก็เลขแปด จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหมนะครับ ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองที่เด็ดล่างนะครับ ซึ่งซองนี้ให้เลขหลุดมาสองงวดติดต่อกันแล้วนะครับ ถ้างวดนี้หลุดอีกนะครับ งวดหน้าแอดมินก็จะหาซองใหม่มาลงแทนนะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสามกับเลขแปดนะครับ ผลออก สาม หนึ่ง นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลขสามนะครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสองกับเลขเจ็ดนะครับ ผลออก แปด เก้า นะครับ งวดนี้ก็หลุดไปนะครับ ไม่ผ่านนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขแปดกับเลขเก้านะครับ ผลออก สอง หนึ่ง นะครับ งวดนี้ก็หลุดไปเป็นงวดที่สองนะครับ สำหรับในงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้นะครับ หวยซองทีเด็ดล่าง ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขห้ากับเลขเก้านะครับ เราก็มาตามลุ้นกันนะครับ ว่าหวยซองซองนี้จะกลับมาทำสถิติเดินดีในรอบใหม่ได้ไหมนะครับ ภาพต่อมานะครับจะเป็นหวยซองทองไหลมานะครับ ซึ่งซองนี้สถิติเดินดีนะครับ ผ่านมาแล้ว แปด งวดยังไม่หลุดนะครับ เรามาดูสถิติย้อนหลังกันนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสองกับเลขสามนะครับ ผลออก สามหนึ่ง นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลขสามนะครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสามกับเลขแปดนะครับ ผลออก แปดเก้า นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลขแปดนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสองกับเลขสามนะครับ ผลออก สองหนึ่ง นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลขสองนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่จะถึงนี้ หวยซองทองไหลมา ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสองกับเลขสี่นะครับ เราก็มาตามดูกันนะครับ ว่าเลขสองกับเลขสี่จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหมนะครับ ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเพชรพันล้านนะครับ ซึ่งซองนี้จะให้เลขเด่นทั้งหมด สาม ตัวนะครับ จะมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขเจ็ด เลขห้า แล้วก็เลขสามนะครับ ผลออก สามหนึ่ง นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลขสามนะครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขศูนย์ เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปดนะครับ ผลออก แปดเก้า นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลขแปดนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขเจ็ด เลขศูนย์ แล้วก็เลขสองนะครับ ผลออก สองหนึ่ง นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลขสองนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่จะถึงนี้ หวยซองเพชรพันล้าน ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขหก เลขเก้า แล้วก็เลขสองนะครับ เราก็มาตามดูกันนะครับ ว่าหวยซองซองนี้จะทำสถิติเดินดีติดต่อกันได้ไหมนะครับ ภาพต่อมานะครับ จะเป็นหวยซองเลขท้ายนะครับ ซึ่งจะให้เลขเด่น สาม ตัวจะมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสี่ เลขหก แล้วก็เลขหนึ่งนะครับ ผลออก สามหนึ่ง นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลขหนึ่งนะครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขแปด เลขห้า แล้วก็เลขสี่นะครับ ผลออก แปดเก้า นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลขแปดนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขเจ็ด เลขเก้า แล้วก็เลขห้านะครับ ผลออก สองหนึ่ง นะครับ งวดนี้ก็หลุดไปนะครับ ไม่ผ่านนะครับ สำหรับในงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ หวยซองเลขท้าย ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขแปด เลขเก้า แล้วก็เลขเจ็ดนะครับ เราก็มาตามลุ้นกันนะครับ ว่าหวยซองซองนี้จะทำสถิติกลับมาเดินดีในรอบใหม่ได้ไหมนะครับ ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองรวยฟ้าฟาดนะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขหนึ่งกับเลขหกนะครับ ผลออก สามหนึ่ง นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลขหนึ่งนะครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขแปดกับเลขเก้านะครับ ผลออก แปดเก้า นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลขแปดแล้วก็เลขเก้านะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขศูนย์กับเลขหกนะครับ ผลออก สองหนึ่ง นะครับ งวดนี้ก็หลุดไปนะครับ ไม่ผ่านนะครับ สำหรับในงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ หวยซองรวยฟ้าฟาด ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสามกับเลขสี่นะครับ เราก็มาตามลุ้นกันต่อนะครับ ว่าเลขสามกับเลขสี่จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหมนะครับ ตอนนี้เราก็ดูเลขเด่นล่างจากหวยซองไปครบแล้วทั้ง สิบสอง ซองนะครับ ทีนี้เรามาสรุปเลขกันนะครับ ซองที่หนึ่งนะครับ ซองปักหลักสิบล่าง ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขหนึ่ง เลขสี่ เลขหก แล้วก็เลขแปดนะครับ ซองที่สอง ซองสังเวียนล่าง ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสี่กับเลขเก้านะครับ ซองที่สาม ซองเจ๋งล่าง ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขห้ากับเลขแปดนะครับ ซองที่สี่ ซองมงคลใต้ ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขศูนย์ เลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขแปดนะครับ ซองที่ห้า ซองดาวเด่น ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสอง เลขแปด เลขสาม แล้วก็เลขห้านะครับ ซองที่หก ซองมหาเทพล่าง ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขหก เลขสอง แล้วก็เลขศูนย์นะครับ ซองที่เจ็ด ซองรวยทรัพย์ล่าง ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสาม เลขเก้า แล้วก็เลขแปดนะครับ ซองที่แปด ซองทีเด็ดล่าง ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขห้ากับเลขเก้านะครับ ซองที่เก้า ซองทองไหลมา ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสองกับเลขสี่นะครับ ซองที่สิบ ซองเพชรพันล้าน ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขหก เลขเก้า แล้วก็เลขสองนะครับ ซองที่สิบเอ็ด ซองเลขท้าย ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขแปด เลขเก้า แล้วก็เลขเจ็ดนะครับ ซองที่สิบสอง ซองรวยฟ้าฟาด ให้เลขเด่นล่างเป็นเลขสามกับเลขสี่นะครับ สรุปนะครับ เลขเด่นล่างจากหวยซองทั้ง สิบสอง ซองนะครับ จะชนกันเลขเด่นสุดที่เลข เลขแปดนะครับ จะชนกันทั้งหมด หก ซองนะครับ เลขเด่นรองจะได้เลข เลขสี่กับเลขเก้านะครับ จะชนกันเลขละห้าซองนะครับ ในคลิปนี้ทางแอดมินจะไม่จับเป็นชุดเด่นสองตัวล่างให้นะครับ เพราะว่าได้เลขมาน้อยตัวเกินไปนะครับ ทางแอดมินคิดว่าเลขแปด เลขสี่ แล้วก็เลขเก้านะครับ อาจจะมาให้เห็นแค่หนึ่งตัวนะครับ ในงวดนี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางแอดมินก็ฝากไว้เป็นแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะครับ สูตรคำนวณทุกสูตรนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ มีผิดมีถูกนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณครับ